เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet อีกเช่นเคย นะครับ แล้ววันนี้เราจะไปจัดเซตตกปลาบ่อ สี่สิบแปด นะครับสีเหลียงริเวอร์นะ แต่เซตที่เราจะจัดเนี่ยจะเป็นเซตหน้าดินนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าการฟาร์มบ่อ สี่สิบแปด ด้วยหน้าดินเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากการไปซื้อเบ็ดหน้าดินกันนะครับ เราจะจำลองสถานการณ์ว่าตอนนี้เราเลเวลแค่ สี่สิบแปด เท่านั้นนะครับ เราจะไม่ซื้อเซตที่มันสูงกว่า สี่สิบแปด นะ โอเค สี่สิบแปด เราจะได้เลเวล สี่สิบแปด เราจะได้คันนี้นะครับ Heavy Chaser Heavy Chaser สามร้อย นะ ตัวนี้ สามหมื่นห้าพัน หนึ่งคัน อ่าเราซื้อไป สอง คันนะครับ ส่วนรอกเลเวล สี่สิบแปด Spinning เนี่ย โอเค ตัวรอก Spinning ที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นเอ่อเรียวเวทาน แปดพัน นะครับ สี่หมื่นหกพัน เวล สี่สิบแปด นะ จัดไป สอง ตัว ส่วน N จริงๆจะใช้ Fluoro หรือหรือ Braid หรือ Mono ก็ได้นะครับ แต่ปลายสายเราค่อยใช้ไทเทเนียมเอา สี่สิบแปด เราจะได้ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะ test แค่ สิบแปด กิโลเองของ Braid นะครับ เดี๋ยวลองดู Fluoro ก่อน Fluoro สี่สิบแปด เราจะได้ ศูนย์จุดเจ็ด test ยี่สิบสี่ กิโลนะครับ แต่เส้นใหญ่มาก กลัวจะตีไม่ไปแต่ไม่เป็นไร เราจะใช้เซตนี้แล้วกัน สอง ม้วน ตะกั่วน่าจะสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับกำลังดี หรือจะ สองร้อย ไปเลยก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่กะเอากะเอานะครับ อันนี้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม สอง เม็ด โอเค เรามาจัดเซตกัน คัน ยี่สิบห้า รอก ยี่สิบสอง โอ้เอ็น เอ็นเส้นใหญ่มากเลยใส่ได้แค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เมตรเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูครับ ตะกั่ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ปลายสายเนี่ย ปลายสายยังไงก็ต้องใช้เป็นไทเทเนียม leader นะ รีสุดแค่เวล สี่สิบห้า ครับ test สิบแปด โลเองนะ เราจะใช้ตาม test แล้วกัน โอเค เสร็จแล้วเซตก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ใช้ เอ็น เป็น fluoro นะ ซึ่งเส้นใหญ่มาก ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะครับ แต่ test ยี่สิบสี่ กิโล เราไปแอบซื้อ เอ็น mono มา ศูนย์จุดหกห้า มาด้วยนะครับ test ยี่สิบสาม กิโล เดี๋ยวลองดูถ้าอันนี้มันตีไม่ไปหรือว่าโดนปลาดึงจนหมด เดี๋ยวเราก็ลองลองใช้ mono ศูนย์จุดหกห้า ดูนะครับ ไม่เกินเวล สิบแปด นะ ทั้งหมดนี้คือเซตไม่เกินเวล สี่สิบแปด นะครับ คันเท่าไหร่ คัน สามหมื่นห้าพัน รอก สี่หมื่นหกพัน ตกตีไปเซตนี้รวมๆก็ แปดหมื่น นะครับ คร่าวๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับผม บอร์เลเวล สี่สิบแปด นะ ไป โอเค จุดที่เราจะตีก็คือหน้าผาข้างหน้าตรงนี้นะ ซึ่งเราจะหน้าดินตรงนี้หรือจะไปตรงแหลมนั้นก็ได้นะครับ แต่ตรงนั้นมันรกหน่อยนะ มันจะมีขอนไม้นอนอยู่ เราจะต้องพายเรือไปตรงนั้นนะครับ ขี่เรือไปตรงนั้นแล้วกัน แต่เราจะเอาแค่ตรงนี้พอ เราจะลองดูว่าเซตนี้จะเป็นยังไงนะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวแรก อันนี้คือเซตเวล สี่สิบแปด นะครับผม ใช้หน้าดินเวล สิบแปด เป็นเบ็ดเบอร์หกนะโอ้ยปรับเกือบสุดไม่ได้เลยอ่ะ ไอ้น่าจะขาดนะครับ สายหน้า สายหน้าแค่ สิบแปด กิโลนะ อย่างอื่นมัน ยี่สิบ กิโลบวกเลยนะ สายหน้าแดงเลยครับ อุ้ย เรียบร้อย ปรับได้ไม่สุดนะ จริงๆอ่ะ ไอเราก็ทะลึ่งไปปรับสุดเลยสายหน้าแค่ สิบแปดจุดหก กิโล ฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะปรับไว้เหลือสองขีด ปรับเหลือหนึ่งขีดไม่ได้ นะครับ เซตมันไม่เสถียรนะ เหมือนจะมาอีกแล้วครับ คันเดิมด้วยเอา มาดิ โอ้ อย่างนี้ได้ครับ อย่างนี้ได้อยู่ เหลือสองขีดนะ ปรับไม่สุดนะครับ ปรับสุดไม่ได้ ปรับได้แค่นี้จริงๆเบรก แต่ถ้าตีหน้าดินตรงนี้มันจะต้องตีไกลหน่อยนะครับ ตีไปถึงหน้าผานู่นก็หกสิบ ห้าสิบ หกสิบเมตรนะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยพายเรือไปตกตรงแหลมข้างหน้าตรงปลายเบ็ดนู่นอ่ะ มันจะมีแหลมเล็กๆอยู่ มันจะมีขอนไม้นอนอยู่ มีหญ้ารกๆหน่อย ที่ไม่ค่อยแนะนำให้มาฟาร์มหน้าดินตรงนี้ก็เพราะว่ามันเอาปลาเข้ายากครับ เสียเวลา ถ้าสมมุติว่าเรามีเบ็ดสามสี่คันใช่ไหมมีเบ็ดสามสี่คัน แล้วถ้าปลามันกินอย่างเงี้ย ถ้ามันกินสองคันนี่จบเลยนะครับ เราจะได้แค่คันเดียวหรือสองคันเท่านั้นนะ ต่อให้สลับก็เถอะ สลับไปสลับมาเดี๋ยวแม่งหลุด ต้องหลุดมั่งอ่ะ เราก็เลยแนะนำให้ ขี่เรือไปตกดีกว่า ขี่เรือไปหน้าดินหรือว่าทุ่น หรือว่าเหยื่อปลอมก็ยังได้เลย ดูดีละเห็นไหม มันเอาไปเก้าสิบเมตรแล้วน่ะ ไปไปมามาเจอเจอ unique สี่สิบโลบวกบวกนี่ก็อ้วกแตกเหมือนกันนะผมว่า เซตนี้นะครับเอ่อสนนราคาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กว่าๆนะ รวมรอกคันเซตเบ็ดเอ็น ทุกอย่าง ถ้าจะมาหน้าดินจริงๆ ผมว่าก็ยังไม่แนะนำให้หน้าดินซะทีเดียวนะครับ หรือถ้าใครมีจุดที่มันหน้าดินโอเคอ่ะ ก็ ก็ตามนั้นก็ลองกันดูนะ แต่ว่าถ้าถามความคิดเห็นผมก็คือผมก็ยังไม่แนะนำให้หน้าดินอยู่ดีอ่ะ มันเอาปลาขึ้นยาก ซึ่ง TAIMEN แม่งมันดุอยู่แล้ว ดูดีนะ มันเข้าที่ไหนแล้วน่ะ เก้าสิบเมตรน่ะ นี่ไม่ดีตัว สามสิบ สี่สิบโลเองมั้งเนี่ย ถ้ามีเรือจบเลย ไม่ต้องไป เออจำเป็นต้องเป็นเรือเรือใหญ่ก็ได้นะครับ เป็นแค่เรือคายักก็พอ ซื้อมาเลย สามหมื่นกว่านะครับ เรือ เรือคายักซื้อติดไว้ ตรงนี้ก็จำเป็นต้องใช้อยู่ระดับหนึ่งเลย ต้องพายเรือกันบ้างแหละ ดูดินะมันจะเอาไปร้อยเมตรแล้วนะ โอ้แล้วตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย เห็นไหมลากลากหนักเลยเนี่ย ผมใช้เวลาเยอะตรงนี้น่าจะเกือบสิบนาทีเลยนะครับเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นคันตีปลอมแล้วขี่เรือเรือคายักตีเนี่ย ผมว่าน่าจะได้ได้ไปแล้วสามสี่ตัวแล้วมั้งเนี่ย กับการมาเสียเวลาเยอะไอ้ตัวเนี้ย หัวเบ้อเริ่มเลยครับ โอ้โห ไม่จะสิบห้านาทีแล้วเลยนี่ปลาตัวเดียวเนี่ย ไปอีกแล้วนะ ไทเมนนี่แม่งโคตรดุ ผมบอกให้ ถ้าอยากเอาขึ้นเร็วๆแนะนำพายเรือเถอะครับ อาจจะเหนื่อยเวลาเอ่อพายเรือมาเซตตั้งลำใหม่หน่อยหน่อยนึงอ่ะ แต่ก็ไม่เสียเวลาเท่านี้อะผมบอกให้โอ้ตายกว่าจะได้แต่ละตัวเนี่ยหน้าดินเนี่ยผมบอกให้ มันให้ความรู้สึกการตกหน้าดินก็คือเท่ากับว่าเราชักเขย่อกับปลาตรงๆเลยนะครับ แล้วเราไม่ได้ไหลตามมันนะนะ ถ้าเราขี่เรือเราเหมือนเอ่อให้เรือลากไปแล้วก็ทำให้เอาปลาเข้าง่ายขึ้นด้วยโอ้ย ตาย ตายกันเป็นเบืออย่างนี้ ไอ้กินไม่กินไม่สำคัญหรอกสำคัญคือเราเอาปลาขึ้นช้านี่แหละไม่งั้นก็ตัวนี้ก็ต้องสถิติเลยอะ ห้าสิบเก้าโลต้องติดแรงเลยอะถ้าอย่างนั้นอะ มาแล้วครับสิบเมตรละจะได้เห็นตัวกันแล้วสำหรับเซตนี้นะครับอย่าลืมนะ แปดหมื่น กว่าๆนะครับน่าจะสักเวลห้าสิบเราถึงจะได้ไทเทเนียม leader ที่มันดีกว่านี้นะ ที่มันจะใกล้เคียงกับสายเอ็นรอกแล้วก็คันมากกว่านี้นะครับ โอเคเจอตัวกันแล้ว ผมว่าน่าจะต้องมีประมาณห้าสิบโลเนี่ย โอ้สี่สิบเก้าโลดึงไปชั่วโมงแม่เจ้า โอ้พี่น้องสี่สิบเก้าโลนะครับ ดึงกันเป็นวันๆเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองสังเกตตอนตัดออกมาเดี๋ยวตอนดูตอนเวลาตรงปลาเข้านะเดี๋ยวผมจะให้ดูเวลาตรงปลาเข้าและเวลาตอนเอาปลาขึ้นนะครับ มาดิโอ้อย่างนี้ได้ครับอย่างนี้ได้อยู่เราเสร็จตอน บ่ายสองเวลาในเกมนะเสร็จตอนบ่ายสองสิบห้าแล้วกันเอาปลาขึ้นตอนบ่ายสองสิบห้านะ เดี๋ยวรอดูว่าตอนปลาเข้าอ่ะบ่ายโมงได้ไหมเวลาในเกมนะครับโอเคสำหรับเซตนี้ก็ แปดหมื่น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตกหน้าดินจะมีอีกจุดหนึ่งที่ให้ตกตรงนู้นนะครับตรงแหลมปลายเบ็ดที่ชี้ไปมันจะมีเรือเราเรือเราเทียบได้แล้วก็ขึ้นไปตกตรงนั้นก็ได้นะครับใกล้หน้าผากว่าตรงนี้นิดหน่อยเยอะเลยแหละผมว่าเท่าตัวเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสุดท้ายแล้วก็ยังไม่แนะนำให้ตกอยู่ดีนะครับสำหรับหน้าดินหรือทุ่น ทุ่นนี้ก็ยิ่งไม่แนะนำเลยน้ำไหลแรงมากสำหรับหน้าดินนะครับกับทุ่นนะยังไม่แนะนำนะครับยังคงแนะนำให้พายเรือตกอยู่นะสำหรับ TAIMEN นะครับโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ